อย่าฝากความแค้นใจไว้ในจิต พี่น้องที่รัก ถ้าเราอิจฉาริษยามันจะมีประโยชน์ไหม ถ้าเราแก้โกรธไม่ได้โกรธกำหนดนี่โกรธหนอหายใจยาวๆหายโกรธทันที อย่าฝังใจผูกพยาบาทเขาเลย มันจะมีโทษดังต่อไปนี้หนึ่ง เป็นสาเหตุทำให้ความแตกแยกความสามัคคีเกิดขึ้นสองเป็นอุปสรรคในการประสานมือประสานงานที่ดีได้ สาม จะเกิดขาดความกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงานในบริษัทของตน สี่ เป็นการสร้างศัตรูให้กับตัวเอง อิจฉาริษยาเขา ห้า เป็นขาดขาดขาดความจริงใจต่อเพื่อนปฏิบัติงานด้วยกัน ชัดเจน แต่เราแผ่เมตตานะรับรองถ้าญาติโยม ตั้งใจ ในบริวารบริษัท ท่านเป็นเจ้ากิจเจ้าการขอให้แผ่เมตตาให้เจ้ากิจเจ้าการในบริษัทได้เจริญรุ่งเรืองได้ แต่หากว่าเราจะรับเหมาประมูล เราจะต้องการไปประมูลอะไรแผ่เมตตาเลย ถ้าบุญกุศลข้าพเจ้าพอที่จะไปได้ขอให้ได้ โดยเมตตาธรรมข้าพเจ้า อย่าไปอิจฉาริษยา และใครจะประมูลด้วยการก็ขอแผ่เมตตาเขามีความสุขอย่าไปอิจฉาเขารับรองเราได้แน่ นี่แหละอันนี้ไม่ง่าย